Salad Bux ร้าน gift game pass และไอเท็มแมพต่างๆ เรทสิบ เปิดทุกวันเวลา แปดโมงครึ่ง ถึง สองทุ่มครึ่ง อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน map Anime Fighter Simulator เนาะวันนี้ก็แน่นอนว่าไม่ใช่ดีผมนะครับ โอ้โหเงินเยอะขนาดนี้ ก็ดูจากเงินก็รู้นะว่าน่าจะโหดขนาดไหนนะ วันนี้ก็มาอยู่ในดีของพี่ต้นนะครับ ก็พี่เขาให้ยืมไอดีมารีวิวเนาะก็ไปน่าจะโหดสุดในไทยแล้วนะไอดีนี้น่าจะนะครับไม่มั่นใจนะว่ามีใครโหดกว่านี้ไหมแต่โหดสุดในคนที่ผมรู้จักละก็ไปดูตัวเลย นี่พารุรุเยตินะครับ เก้าสิบ ทีนะครับในแบทเบซิ่งเจ็ดสิบเจ็ด ที มิวทูโซลิดโกหกสิบหก ทีนะครับเรดแบทบิซาร์ดอีก หกสิบหก ทีครับผมซุดโซลิดโกสี่สิบหก ทีครับมิวทูอันนี้ยังไม่ได้ปั้นเวล อันนี้ยังไม่ได้ปั้นเวลแล้วก็ยังไม่ได้ craft นะครับ อันนี้เป็น leader นะ โอ้โห Secret Shiny เป็น leader นะครับห้าตัว <laughs> ชิวๆเลยนะไอดีนี้คร่าวๆก็จะอยู่ที่ อ่า ดูตรงนี้ก่อนนะครับ playtime หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับ เงินรวม สามร้อยสามสิบ E เปิดดาวนะครับ สามสิบเก้า เอ้ย สามสิบสามจุดเก้า ล้านนะครับ ก็ Robux spend ตรงนี้มันไม่ขึ้นอยู่แล้วเนาะเวลาเรารี passive หรือว่าซื้อบงซื้อ buff ใน merchant นะครับ มันไม่ขึ้นให้อยู่แล้วนะ High ดี พี เอส หกจุดเจ็ดเจ็ด คิว นะครับ Trial นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง room ครับผมแบบไม่ได้ bug ไปนะครับ เพราะถ้า bug ไปมัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า นั่น ดี พี ซี ก็จะอยู่ที่ แปดสิบหก ทีนะครับ ถ้าไม่ได้กดดาบ อันนี้กดดาบนะมันเลยเป็น ร้อย ทีนะครับ เลขสวยๆเลยนี่ ก็ ไอ ดี นี้เดี๋ยวเอาไป solo trial ให้ดูนะครับ ว่ามันจะได้กี่ room นะ ก็รอดูเลย เดี๋ยวรอ trial มาก่อนนะครับนะ เจอกันที่ trial เลย ไป ตอนนี้ก็ trial จะเริ่มแล้วนะครับ ก็อีก ยี่สิบ วินะ ก็ อ่ะ trick ลง trial นะครับ เออ เดี๋ยวคลิปนี้จะมี trick แจกลง trial นะ ก็เราก็ปิด Send All Fighter กัน room แรกๆนะครับ ปิด Send All Fighter นะครับ ก็คลิกมอนทีละตัวไปเลย มันไวกว่านะครับนะ แบบแบบหมุนจอแบบคลิกแบบป๊อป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 ปุ๊บปุ๊บนะมันจะไวกว่านะ ก็นะเป็นยังไงก็เดี๋ยวดูประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะช่วงแรกๆก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ เพราะมัน room มันยังไม่ไกลนะก็เดี๋ยวเร่ง speed คลิปก่อนนะครับ ก็ไปเจอกันอีกที room แบบตึงๆอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ก็เดี๋ยวตัดมาเจอกันอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ไป อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ ดี ของพี่ต้นเนาะ Solo Trial ได้ หนึ่งร้อยสิบห้า room นะครับ เงินได้เกือบ หนึ่ง อี นะครับ โอ้โห ไม่แปลกใจทำไมเงินเยอะจัง <laughs> โซโล่ก็แบบเงินเกือบ E นะครับ รอบหนึ่งนะ ถ้าผมเล่นดีๆกว่านี้แบบ อาจจะรอบละ หนึ่ง E กว่าเลยก็ได้นะครับนะ แล้วก็ เวลาเราฟาร์มเราก็ฟาร์มดูโออยู่แล้วเนาะ ก็น่าจะ หนึ่งร้อยสิบแปด แน่นอนนะครับ <laughs> room ก็ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ต้นมากๆครับที่ให้รหัสยืมมารีวิวเนาะ ก็ให้ดูตัวอีกที อ่าพาโดรุเยตินะครับ เรดแบทเบสซิ่ง มิวทูโซลิดโกนะครับ เรดแบทบิซานะครับซูโซลิดโกนะครับผม แล้วก็ ซีเคชนี่นะครับ เอ็กมันลีเดอร์เนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับ จบแค่นี้นะ ก็ สำหรับ ไอ ดี ที่โหดที่สุดในไทยนะครับ เป็นไง คิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ก็ ลองเม้นต์มาได้นะครับ อืม รออ่านอยู่นะ ไปละ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ สุดท้ายนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามให้หน่อยนะครับ เอ้ย เออ นั่นแหละ ไปละ ลาก่อน สวัสดีครับ